สวัสดีครับพี่น้องพามาอัปเดตบ้านฮัก VP วีนารบดินทร์กับน้องปามี่มาเบิ่งความน่ารักกับช่วงเช้าๆของคู่นี้บาวีกับน้องปามี่บอกเลยว่าหวานเศร้าก่อนที่สิแยกย้ายกันเพราะว่า น้องปามี่กับบาวีนี่นั่งรถคนละคัน บาวีก็สิไปกับแนนไปกับเหลิมส่วนน้องปามี่ก็สิไปกับแจ็คกี้กับบัวตูม นี่ก็สิแยกย้ายกันแต่ว่าก่อนสิแยกย้ายก็ต้องมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาฝากแฟนคลับ แฟนคลับก็แซวช่วงพักวงเพิ่นก็ว่าบาวีเพิ่นว่าเด้อย่าเพิ่มพักวงมาพักใจนี่มาพัก ใจมาพักอยู่กับ
อันนี้เขาเรียกว่าชุดอะไร
พี่วีเนี่ยประมาณนี้แหละพี่น้องแหม หวานซะเหลือเกินเนาะบาวีหวานคักหวานแน่พี่น้องเอามาเบิ่งในบรรยากาศช่วงเช้าๆเพิ่นหวานใส่กันส่ำใดพี่น้อง
เออคืออยู่
ใส่คือไหมป่า
คือแม่ลูกอ่อนแม่สัตว์
กินขนมไหม
ใช่มันลายขนม เอาเก็บไว้ทำอะไรนี่เก็บไว้กินเองหรือว่าเก็บไว้ให้เพื่อน
ไม่เชื่อไหมหนูไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ มีแต่พีพีกิน
โอ้ยเล็บคือดำ
โอ้ย ห่วง
เล็บไอ้พี่แมนแมว มันดำ
ไม่ดำหรอก ถูกอะไรนี่ทำไมมัน นี่ มือคือเป็นหลอกกันสิ เล็บสวกกระฟองตี
โอ้แม่ อาเจีย เก็บของเลยนะ
เก็บของแล้วเร็วแค่
เปล่าได้ยันนี้ก่อน เขาจอดด้วยใส่
รถจอดอยู่นู่น
เอ้าคือจอดที่คุณนี่ใครจอดตรงนี้แสดงว่ามาค่ำเหรอ
ไม่
ก็ไม่ได้ค่ำเท่าไหร่
มาข้ามหมุนอีก
นี่ก็จอดตรงนี้ ใกล้ๆ หิวข้าวไหม กินข้าวอร่อยไหม
กินแต่ชาบูไม่ได้กิ
เออเหนื่อยไหมทีนี้
มันร้อนแหม
มันร้อนไหม
มันบ่เมื่อยหรอกมันร้อน
มันฝุ่นด้วย
เต้นออกมาหนาร้อน มันนั่นเหงื่อออกว่ามันอาบน้ำ
คือว่าสบู่แชมพู
ฮะ
<laughs>
ถามหาอยู่มันบ่มี เขาหอดตาหนูคนตาเลยไม่สาม
เขาฮอดปาก
บอเขาตา
เข้าตากระแสบตัวเนาะ
เหงื่อเข้าตามันแสบตา ถ้าอยู่เปลี่ยนอะไรเนื้อไม่แล้วมันเลยบ่ ทางตาก็บ่ออก
ขนตามันขนตาง่ว <laughs> ว่ามันกันศาสตร์อะไรกัน
ถอดออก
ทำไมไม่ถอดออกเออ
ถอดออกดอกสวง
ว่ามันกันศาสตร์ <laughs> ปวดโพ
ไอ้แกพวก
<laughs> ใส่ขางใส่เนี่ยทำไมหนูไม่ดัดให้มันเป็นงอนๆล่ะ
ไม่รู้สิ
ต้องดัดด้วยนะต้องดัดให้มันเป็นคันดัดงอนอย่างนี้ให้งอนกว่านี้ได้ป่ะนี่เพราะมันยาวเกิน
นั่นเห็นบ่ถอดแล้วหนูสิเก็บไว้ใส่ก่อน
พิมพ์ ไม่มีที่ฝากนะ <laughs> เพิ่มแสงนิดนึงเพราะว่า
นั่นแหละ
หนู เป็นคนผิวขาว
หนูเห็นเป็นคนขาวๆอยู่อาย หนูไม่ได้ขาวคืออายเลย
<laughs> ขาวใส ซีดตัวนี้เขาเอิญ
เอาวิดีโอก็แต่งได้
แต่งได้พี่มีแอป สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กะ ตอนเช้าของวันที่17แล้วนะครับวันนี้
เราเดินทางมาถึงครึ่งเดือนของเดือนมิถุนา
เดือนมีนา มีนา
<laughs> นี่นะ
มิถุนามันต้องใส่ใจเป็นอยากไข่ฟ้าวฮอดมันเกิดกันเนาะ
บัวอย่าพักวง
<laughs> ไม่ถ้าพฤษภาอะไรนะมิถุนาเหรอ เมื่อกี้หนูพูดไป
ใช่พฤษภาก่อน มิถุนานั้นมันจะพักวงแล้ว
บอก แต่ก็พักใจก่อนก็แล้วกันนะ ค่อยพักวง
พักใจทำไม
พักใจไว้ที่ พี่ไง ก็พักใจไว้ตรงนี้จะได้ไม่เหนื่อย เหนื่อยเมื่อไหร่ก็ หันมา จะหน้ายากใส่
ง่ายๆใส่ก็ยิ่งเหนื่อยนะสิก็ยิ้มใส่
<laughs> นี่ไง ยิ้มแบบลาลาไหม เมื่อคืนนี้ อันอุบลบุญทลิตรักเรา ไหม <laughs> ได้อยู่นะแต่ว่า ไม่เท่าไหร่
รู้จะบอกว่าหนูได้กี่บาท
เท่าไหร่
ได้140 บาท
<laughs> ตอนร้องเพลงพี่ยังไม่ได้เลยปกติพี่ต้องได้ประมาณสัก100
<laughs>
เอ้า นี่แหละพี่น้องกับว่ามีหยังกัน อยากถ่ายบรรยากาศพี่น้องในเบื้องเห็นว่าเรือนดังเขลีย ดังเรียบ ถอดขนตาแล้วนะครับขอบคุณมาลัยขอบคุณมาลัยจากบ้านวีพีนำนะครับเอาน้องพูด
ขอบคุณมาลัยจากบ้าน VP ด้วยนะคะ
อวยพรให้ แฟนๆด้วยว่า
อวยพรให้ ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าให้มาหลายสักไหนก็ขอให้กลับไป <laughs> ดูสิว่าจะไหนดูบอกว่าเป็น
ให้ได้กลับไป รอยเท้าพันทวีก็คือแบบ ยิ่งให้ยิ่งได้รับนะครับแล้วก็บ่แม่นว่าแค่ ทรัพย์สินเงินทองนะพี่น้องขอให้สุขภาพพี่น้องนะสุขภาพแข็งแรงนำนะครับแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับมีแรงกายแรงใจในการสู้งานนะครับพี่น้องครับเฮาก็จะเป็นกำลังใจพี่น้องอยู่หม่องนี้แหละคือเก่านะครับบ้าน VP วีกับมี่นะฮะก็สิเป็นกำลังใจพี่น้องเสมอคือเก่านะครับ เป็นอะไรกับพี่น้องเหงาในกะ เขามาหาเฮาบ่ว่าสิเป็นไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ
บาวีนะครับกับน้องปามีก็ขอบคุณกำลังใจจากแม่แม่พี่พี่บ้านหากวีพีกับพวงมาลัยเพราะว่าต้องยอมรับนะครับขันบ่ได้กำลังใจจากแม่แม่พี่พี่นี่ก็ลำบากอยู่เด้พี่น้องกับชีวิตหมอลำเพราะว่าบางครั้งที่หนุ่มวีกับน้องปามีบ่ละออกไปหน้าเวทีบางครั้งก็ได้ทิปเพียงแค่ละร้อยนะครับบ่ได้หลาย ดังนั้นกำลังใจที่พี่น้องบ้านฮักวีพีหรือว่าพี่น้องทุกคนที่อยู่หน้าเวทีส่งกำลังแรงใจเป็น กำลังแรงใจกำลังเงินนะครับนี่น้อยๆผู้ละร้อย200เท่าใดนั่นก็คือกำลังแรงใจให้ศิลปินสู่ต่อให้กับศิลปินที่เฮาชื่นชอบให้กับศิลปินที่เฮาฮักก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อนะครับอย่าลืมไปให้กำลังใจ ติปก็ให้บาวี่ให้น้อง ปามีนำน้องปามีนี่เต้นดีนะครับแอดมินไปเบิ่งเราเวลาน้องปามีเต้นนะครับไปสังเกตเลยว่ายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขในการที่สิโชว์ในการที่สิเต้นกับทุกบทบาททุกหน้าที่ของน้องปามี่นะครับยกนิ้วให้เลยว่าน้องปามี่เต้นเก่งอีหลี คันบ่เชื่อ หาโอกาสไปเบิ่งไปให้กำลังใจน้องด้านหน้าเวทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือโมเมนต์ความน่ารักของทั้งคู่ในช่วงของเช้าๆก่อนออกเดินทางสู่งานต่ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินให้กำลังใจศิลปินเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ